โรงเรียนบ้านหนองปลาเข็งกอไหล่ กลุ่มพัฒนาเครือข่ายคุณภาพการศึกษาประจิมโนนคูณ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการคัดกรอง คัดเลือกสถานศึกษาเพื่อเข้ารับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองปลาเข็งกอไหล่ แบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย นำโดย นางเสน่หาพลโสภา ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสิตาพัฒน์มารี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางปิยธิดาศรีธัญรัตน์ หัวหน้าฝ่ายวิชาการ นางณัฐสิมาพรชัยกวางชา หัวหน้าฝ่ายการเงินและงบประมาณ และนายวีรวัฒน์บุตรดี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองปลาเข็งกอไหล่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน สิบสอง คน โดยแบ่งเป็น ข้าราชการครู เก้า คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู หนึ่ง คน โดยมีการบริหารงานที่ขับเคลื่อนด้วยวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ อย่างเป็นระบบ และใช้รูปแบบในการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีผลการประเมินคุณภาพทั้งสามมาตรฐานอยู่ในระดับดีเลิศ และผลการประเมินคุณภาพภายนอก โดยสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา รอบที่ สี่ ในระดับดีเยี่ยม ทั้งการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองปลาเข็งกอไหล่ มีระบบดูแล และกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สามารถบริหารจัดการศึกษาได้คุณภาพ และมีประสิทธิภาพ ตามองค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองปลาเข็งกอไหล่แบ่งออกเป็น สาม ข้อดังนี้ หนึ่ง บุคลากรทุกฝ่ายของสถานศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกันกำหนด มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนด นโยบาย และจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด วิสัยทัศน์พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา โดยระบุประเด็นพิจารณาและเป้าหมายความสำเร็จที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน สอง สถานศึกษามีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ของสถานศึกษา มีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลพื้นฐาน ในการกำหนดเป้าหมายของความสำเร็จของมาตรฐานและเป้าประสงค์ของสถานศึกษา สาม สถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่ครอบคลุม ภารกิจ และความรับผิดชอบ มีแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กร ทั้งภายในและภายนอก มีการทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนบ้านหนองปลาเข็งกอไหล่แบ่งออกเป็นสี่ข้อดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ ตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความรู้ ความเข้าใจ ในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามเป้าประสงค์ ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง สอง สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และพัฒนารูปแบบ หรือกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนด สาม สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และรายงาน ความก้าวหน้าของการดำเนินงาน มีการทบทวนการดำเนินงาน และใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือกระบวนการอื่น ในการปรับปรุงพัฒนางาน และบุคลากรอย่างต่อเนื่อง สี่ สถานศึกษาเผยแพร่รูปแบบ หรือกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านหนองปลาเข็งกอไหล่แบ่งออกเป็นสามข้อดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีระบบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ประกอบด้วย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครอง สอง สถานศึกษามีระบบข้อมูลสารสนเทศ ในการประเมินคุณภาพภายใน สถานศึกษาที่เกิดจากการวัด และประเมินด้วยการใช้เครื่องมือ และวิธีการที่หลากหลาย น่าเชื่อถือสอดคล้องกับสภาพจริง สาม สถานศึกษารายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการปรับปรุง และพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองปลาเข็งกอไหล่แบ่งออกเป็น สอง ข้อดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษามีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม และรายมาตรฐาน ทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา และมีคุณภาพอยู่ในระดับดีเลิศขึ้นไป ย้อนหลัง สาม ปีการศึกษา สอง สถานศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรม และการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้รับรางวัล ต้นแบบ แหล่งเรียนรู้ และเป็นพี่เลี้ยงให้กับสถานศึกษาอื่น ได้แก่ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนต้นแบบพหุปัญญา โรงเรียนในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านหนองปลาเข็งกอไหล่แบ่งออกเป็น ห้า ข้อ ดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ โดยการสร้างทีมงานคุณภาพที่สามารถบริหารจัดการ กระตุ้น หนุนเสริมให้บุคลากรที่เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง สอง สถานศึกษาใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือกระบวนการอื่น เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง สาม สถานศึกษาได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายใน และภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือ และสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา สี่ สถานศึกษามีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ จุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ห้า สถานศึกษามีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้อง สมบูรณ์ พร้อมใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ มีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของระบบ โรงเรียนบ้านหนองปลาเข็งกอไหล่ ขอขอบคุณค่ะ